สนับสนุนโดยปลากระป๋องตราสามแม่ครัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงของน้องๆที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีกับโจทย์เพลงสตริงโดยมีกรรมการของเราล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินระดับแนวหน้าของเมืองไทยโดยมีรางวัลนั้นก็คือถ้วยเกียรติยศและรถยนต์อีกหนึ่งคันและนี่คือ ยี่สิบ ปี Masterkey เวทีแจ้งเกิด วันนี้จะเป็นการพบกันดวลกันของหนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่มครับ
ไม่รู้ทำไมอาจเป็นเพราะอะไร
รอตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว
โหณจุดนั้นมันตื่นเต้นมาก
ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมได้สัก แปดสิบสองจุดสามสอง
อีกคนเดียวผ่านครับ
อันนี้สิบเก้าค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เขาเป็นใครอ่ะ
อ๋อถ้ารู้คู่แข่งสวยด้วยพราวเสน่ห์ด้วย
หน้าตาไม่เกี่ยวใช่ไหมเรามาแข่งร้องเพลง
เฮ้ย
คนหล่อมันคนชอบเยอะอ่ะไม่อยากแย่งกับใคร
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้เลย
ก็ไม่กลัวค่ะหล่อก็หล่อสิ
มันตอนนี้โสดโสดมา สองสาม ปีแล้วครับ
เห็นแล้วชอบ
เสน่ห์ครับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งครับหน้าตา
เจ๋งดี
เราเพิ่งเจอโชว์นี้ที่คนที่กำมือแล้วเรารู้สึกถึงความรู้สึกของคนร้อง
มันยังจะไม่ค่อยรู้สึกถึงถึง การสื่อสารเท่าไหร่
แต่ทำไมทำไม ต้องจำว่าเธอไม่คิดจริงใจ
เวลาแล้วเธอคง ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือ
สนับสนุนโดยสบู่ไหมทองสูตรมังคุด คู่แคบกล่องฟ้าบรรเทาไข้ น้องพลอยหรือน้องฟังใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมาลุ้นกันเลยครับ
แต่ทำ ไม่ทำไม ต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ ทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บ ไปคิดฟูมฟาย อะไรอะไร ยังย้อนเข้ามา ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอ ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไร ฉันลืมไม่ได้ จริงๆ อยู่ตรงนี้ ทุกครั้งที่นอนเดียวดายแค่หลับตาก่อนนอนครั้งใด ยังเห็นเธออยู่เธอยังไม่ลบเลือนไป จากวันนั้น วันนี้ฉันไม่มีใคร เก็บอาการซ่อนความเสียใจ ยังรักเธออยู่อีกนานไหม ก็รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอคงไม่ย้อนมา ก็รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอ เข้าใจ ก็แต่ทำไมทำไม ต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บไปคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามา ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไร ฉันลืมไม่ได้จริงๆ
นาน กว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่าย เมื่อวันเวลา ที่คอยสั่งสอนให้เราเข้าใจ มันตัดสิน ให้ต้องลา ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ
ขอบคุณมากครับ
จำทำไมเป็นเพลงที่คุณรัฐไพรีพิฆาตเขียนได้เศร้ามากแต่ด้วยด้วย character น้อง พี่ว่ามาบอสซ่าอย่างนี้มันก็น่ารักดีแต่ว่าสำหรับพี่พี่ติงไปที่เนื้อหาแล้วก็ที่อารมณ์กับความหมาย
พี่พูดสั้นๆเลยก็คือระหว่างพลอยกับน้องฟัง พี่รู้สึกสิ่งที่น้องฟังสื่อสารแต่พี่ไม่รู้สึกสิ่งที่พลอยสื่อสารพี่พูดแค่นี้
ก็พี่เบนเคยพูดบ่อยๆว่าว่าการเลือกเพลงสำคัญมากการร้องเพลงให้คนดูคล้อยตามกับเราเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดฟัง เจ๋งดี เราเราเรารู้สึกได้ในทุกๆคำที่ที่นายร้องแล้วก็มันจะมีข้อผิดพลาดมีมีโน้ตที่เพี้ยนมีโน้ตที่ผิดแต่ว่าเรารู้ว่านายกำลังพูดอะไรอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกขนลุก
พลอยเป็นคนมี skill เชื่อเรากลายมาเป็นว่าโจทย์นี้ค่อนข้างยากสำหรับพลอยซึ่งเราก็ชื่นชมแล้วที่ทำออกมาได้มาตรฐานแบบดีขนาดนี้นะคะส่วนฟังเท่าที่เราดูโชว์ของซีซั่นนี้มาเราเพิ่งเจอโชว์นี้ ที่คนที่กำมือแล้วเรารู้สึกถึงความรู้สึกของคนร้องนับถือ
ถ้าเป็นของน้องพลอยมันจะคือเสียงใสเสียงเพราะแต่ว่ามันนางจะไม่ค่อยรู้สึกถึงถึงการสื่อสารเท่าไหร่
ฟังคอมเมนต์กันไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับคณะกรรมการทั้งหกท่านต้องตัดสินใจแล้วครับจะให้ใครผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ผลการตัดสินออกมาแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไประหว่างน้องพลอยหรือน้องฟังและผู้ที่ชนะในวันนี้คือ น้อง ฟังครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีอีกคู่หนึ่งครับ
เมื่อกี้ฟังแล้วก็โอเคทั้งคู่
ยากเหมือนกันเนาะที่จะติเพราะว่าเขาก็ทำกันได้ดีทั้งสองคนนะคะ
ช่วยเลิกกับฉันได้ไหม เพราะฉันเลิกกับเธอไม่ได้ ฟ้าเธอไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องเรา
สนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จ Mark Up Cosmetic ผ่านไปแล้วคู่หนึ่งนะครับคู่ต่อไปครับเป็นสองสาวน่ารักสดใส
Stop calling, stop calling, I don't wanna think anymore. I left my head and my heart on the dance floor. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance.
ตอนแรกคิดว่าไม่ได้แล้วหน้าแย่มากเหมือนกำลังร้องไห้อะ
ร้องดีมีลีลาค่ะได้หกเต็มค่ะ
อีกคนเดียว ผ่านครับผม
กลัวค่ะ กลัวแต่สู้ไงแต่กลัวไม่ได้ถอย
เป็นคนที่เวลา on stage แล้วจะไม่ค่อยคิดมากเท่าไหร่ปล่อยไปตาม inner
ส่วนใหญ่เขาก็จะห่วงสวยไงคะ แต่เราไม่สวยอยู่แล้วเราก็เลยไม่ต้องห่วง
เราก็มั่นใจว่าเราก็มีดีเหมือนกัน
อยากเป็นสิบคนสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวคอยดู
กิ๊กหรือเกรซใครจะทำได้ดีที่สุดในวันนี้และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปพบกับเธอทั้งสองคนเลยครับ
เธอแค่เพียงห้ามใจ ไม่ยอมรับสาย รับเป็นที่ระบาย ความเหงาของเธอทุกวันแค่ฉันคิด ว่าตัวเองเหงาอยู่เหมือนกัน เรื่องเธอกับฉันคงไม่บานปลาย เพิ่งจะมารู้ตัว หวาดกลัวลึก ก เพิ่งมีความรู้สึก กับสิ่งที่เผลอทำลงไป และตอนนี้ ฉันเลยมีบางอย่างตัดสินใจ ในเมื่อเพราะยังไงเธอก็ยังรักเขา ช่วยเลิกกับฉันได้ไหม เพราะฉันเลิกกับเธอไม่ได้ ก็เธอนั้นเป็นของใครฉันเห็นอยู่ ต่อให้มันรักรักยังไงมันยิ่งติดในใจก็รู้ เมื่อเธอต้องรักเขาอยู่ขอร้องให้เราจบกันสักที ช่วยเลิกกับฉันได้ไหม เพราะฉันเลิกกับเธอไม่ได้ ก็เธอนั้นเป็นของใครฉันเห็นอยู่ ยังรักรักเท่าไร มันยิ่งติดในใจก็รู้ เมื่อเธอต้องรักเขา อยู่ขอร้องให้เราจบ กันสักที เรื่องนี้มันควรจบ ลงสักที นะ คิดอยู่ ว่าต้องทนไว้ จะทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ แต่ยังทุกข์ยังทนเท่าไร ความรักที่มียังหายไป จะโทษดินจะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วนี้ไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้ายโอ้จ กันสักทีจบกันแค่นี้ ไม่มีใครมีแต่ฟ้า ที่มองมาเห็นน้ำตา จากนี้ไปโปรดเธอฟ้า เธอไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันได้ไหม เหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องเราจะมีก็ ให้ลืมมันไป อย่าจำได้ไหม ว่ามีใครที่เคยทำร้าย ว่ามีใคร ที่มาทำร้าย คงอย่างฉัน Oh no no.
เต้นชอบตรงที่ว่าน้องเต้นตรงท่อนฮุกอะนิดหนึ่งเต้นดูมันโอเคกำลังดี แต่ว่าพอเต้นแล้วมันแกว่งเสียง
กิ๊กนะคะก็ระวังในแต่ละคำเนี่ยระวังมันจะแบบกระแทกในในทุกๆคำเลยอะค่ะ ส่วนน้องเกรซค่ะ จังหวะทุกอย่างมันเท่มันเป๊ะมากแล้วก็คู่พี่เถอะ
ยาก
โอ้ย
กิ่งเธอเลือกไปแล้ว เธอเลือกน้องไปแล้ว ขอให้พี่บ้าง เธอเลือกไปแล้วเธอตัดสินใจเลือกไปแล้ว
อันนี้อย่าคิดว่าตัวเองจะเลือกได้ครับ น้องเขาก็มีสิทธิ์เลือกครับเขาจะเลือกใคร เอามาฟังคุณปองก่อนครับ
สังเกตน้องเกรซนะครับ ตรงทุกจังหวะที่มันมีการเน้นนะครับ จะล้ำหน้ามาจากดนตรี ฟ้าเธอไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไรมันมันต้องดึงออกมาอีกหน่อยครับ อันนี้น้องตะครุบมาข้างหน้าไปนิดนึง มันก็เลยเกิดอาการ ย้อยๆไปนิดนึง แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็ นิดเดียวอ่ะ อืม
ยากเหมือนกันเนาะที่จะติ เพราะว่าเขาก็ทำกันได้ดีทั้งสองคนนะคะ แต่น้องกิ๊กคือพี่รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่ามันร้องต้องชัดทุกคำทุกทุกโน้ตอย่างเงี้ยรู้สึกบางทีเพลงมันหนักอยู่แล้ว ถ้าร้องยิ่งร้องแบบนั้นมันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะคะ
สำหรับน้องกิ๊กนะครับ เรื่องของเรื่องคือถ้าทำการบ้านกับเพลง ลองจินตนาการ แล้วแบบไม่รู้จะเลิกกับเขายังไงอ่ะ เลยประชดไปเลยมันมันแกมแกมประชดแกมแกมแบบไม่เราไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ แล้วแปลเพลงอ่ะให้ทุกๆคนฟังรู้เรื่องออกทั้งภาษากายภาษาร้องของเราครับ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับคณะกรรมการของเราคอมเมนต์กันไปเรียบร้อยแล้ว ต้องตัดสินใจครับหนึ่งในนี้ใครที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
และตอนนี้คะแนนก็อยู่ในมือของผมแล้วครับ
ผู้ชนะในวันนี้คือ น้อง เกรซครับ พรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับกับ ยี่สิบ ปี Masterkey เวทีแจ้งเกิดสวัสดีครับ
ก็ประทับใจกว่าคราวที่แล้วนะครับทุกคนดีขึ้นหมดเลยนะครับ
เพลิดเพลินมากๆมันชวนให้เราแบบละสายตาไปไม่ได้จริงๆนะคะ
มาจุดไฟรักให้กับฉัน บายบายบอยไปไกลไปไกลจากฉัน
อย่าเล่นเกมทายใจให้เดากันไป